ช่วงนี้ชวนคุยเรื่อง การเมืองกันหน่อย แต่ว่าเราจะไม่ใช่ hardcore นะ เราจะคุยกันในบางเรื่องบางมุมนั่นก็คือเรื่องการสื่อสาร สื่อสารการเมืองอย่างไรให้ ลดดราม่า ลดความขัดแย้งนะคะวันนี้เราได้เชิญกูรูด้านการสื่อสารมา ซึ่งท่านเป็นผู้ประสบความสำเร็จนะคะ ในแวดวงของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ในด้านภาพลักษณ์องค์กรต่างๆนะคะนั่นก็คือทาง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท หนึ่งสองสี่ Communication Consulting จำกัด คุณนิมิตรหมดราคีค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วเราไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิมิตรค่ะ
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ ตอนนี้เรื่องการเมืองกำลังเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ
ใช่
คุณนิมิตรค่ะอ่าอยากให้เปิดมุมมองหน่อยว่าการสื่อสารการเมืองในช่วงนี้
ใช่ครับ
ในมุมมองคุณนิมิตเป็นยังไงบ้างคะ
ฝุ่นตลบครับ ทุกฝ่ายทุกคนเนี่ย
ค่ะ
กำลังคลั่งการเมืองนะผมว่าเขามีการเกทับรับแหลกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกลุ่ม ผู้ใช้สังคมออนไลน์เนี่ยนะครับแล้วก็บรรดาพวก
ค่ะ
เอฟ ซี ของแต่ละค่ายนี่ ก็ช่วยกันกระจายข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับทีนี้กระจายข่าวเยอะๆในบรรดา
ค่ะ
พวกนักการเมืองเขาก็กลัวตกข่าวไงครับกลัวเสียฟอร์ม ก็
อ่าฮะ
เล่นไปด้วย ซึ่งทุกอย่างในการสื่อสารตอนนี้เป็นการสื่อสารที่ไร้รูปแบบนะประเทศอื่นๆในใน ใน ในโลกนี้ไม่มีใครใช้แบบนี้นะครับในอเมริกาเมืองนี่
เอ้าเหรอคะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ ไม่มีของเราที่สนใจกันมากเป็นพิเศษนะครับ ข่าวการเมืองมีอยู่ทุกสื่อ นะและเดี๋ยวนี้ประชาชนก็เป็นสื่อเองเนี่ยนะครับทุกอย่างก็เป็น ขึ้นโซเชียลไปหมดเลยนะครับงั้นข่าวทุกคนก็ต้องพยายามชิงพื้นที่ข่าวนะครับแล้วก็
อืม
ส่วนมากเนี่ยนะครับ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย ข่าวที่ปรากฏเนี่ยเป็นฝีมือของแฟนคลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่มีการจัดตั้งนะครับ
อืม
ไม่ว่าฝ่ายไหนทั้งนั้นแหละครับ อย่างนั้น
อืม
สรุปก็คือว่าอุตลุดหมดแล้วครับซึ่งจะสภาพอย่างนี้จะเป็นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการ
อืม
แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการครับ
อืม เอ้ยเหตุที่เป็นแบบนี้นี่คุณนิมิตมองว่ามาจากปัจจัยหรือว่ามาจากอะไรกันบ้างอะคะมาจาก
ผม
เรื่องอะไร
ผมผมมองว่ามันเป็นลักษณะของคนไทยนะครับคนไทยเนี่ย
อืม
เรามีสังคมการสื่อสารที่ค่อนข้างจะ มีอิสระเสรีพอสมควรนะถ้าเทียบกับประเทศอื่นเขานะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เราก็เลยใช้ใช้ใช้สิทธิของเราที่มีอยู่เนี่ยแล้วแล้วแล้วระบบ ระบบ Wi-Fi บ้านเราก็ดีมีคุณภาพด้วยนะครับแล้วทุกคนก็แสดงความเห็นก็
อ่าฮะ
ถือว่าเป็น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 เอกลักษณ์เฉพาะเมืองไทยกันแล้วกันครับ ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ อ่ามีอะไรนะประเทศไทยโอลี่หรือเปล่า
ไทยนี่แหละครับเป็นไทยโอลี่จริงๆครับครับเพราะว่า
<laughs> นะ นะแต่ตอนนี้คือเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะคือเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะเพราะว่า
ครับ อ่ะ ครับ
ถ้าเกิดตัดจัดตั้งรัฐบาลช้าเนี่ยก็ยิ่งจะส่งผลต่อทุกด้านเลยทีนี้ความขัดแย้งผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะพวก
ครับ
Facebook Twitter อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ครับ
คือตอนนี้คุณคุณนิมิตบอกแล้วว่าอาจจะมาจาก เอฟ ซี ใช่ไหมแฟนคลับ จากแต่ละพรรคด้วยนะมันยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ที่มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้แล้วก็ถ้าจะให้ลดความขัดแย้งเนี่ยควรจะสื่อสารแบบไหนยังไงมีหลักคิดยังไงคะ
โอ้ยาวเลยครับเรื่องนี้ อย่างที่คุณแอดพูดนะครับนี่คือ Thailand Only จริงๆนะครับแล้วก็ ความสนใจของประชาชนนะฮะ และก็จากขบวนการข่าวที่มาจาก Facebook รวมทั้ง ไอ โอ ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทั้งชมทั้งแช่งยุแย่ใส่ไฟฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายตนเอง
นะคะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมามามาผสมกับสังคมไทยที่ชอบดราม่าพอสมควรแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปหน่อยนะงั้น
อืม อืม
ในเรื่องงั้นการสื่อสารนี้สำคัญมากทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เห็นชัดเจนเนี่ยทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่เราเห็นอยู่ทางโซเชียลหรือทางข่าวต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีการสะท้อนภาพจริงเลย ภาพจริงเขาอาจจะคุยกันเงียบๆก็ได้แต่ที่ข่าวออกมานี่มันเหมือนทะเลาะกัน
อืม โอ้เหรอคะ อ๋อ
เห็นไหมเหมือนทะเลาะกันคนนู้นก็มีความเห็นต่างๆแล้วก็จะมี
ค่ะ
นักวิเคราะห์ ต่างๆที่มามาแสดงความเห็นเห็นออกมาเนี่ยแต่แต่ที่เห็นเห็นเห็น ประโยชน์อย่างนึงก็คือว่าคนที่เป็นสื่อมวลชนที่ทำงานง่ายมากเพราะมีแหล่งข่าวเยอะจริงเท็จไม่รู้ไม่ว่ากันนะ แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปติดตาม Facebook Twitter นักการเมืองก็ได้ข่าวแล้วค่ะ
ใช่ใช่ผมว่าสิ่งสิ่งจำเป็นนี่แหละครับจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
ค่ะ
การจัดตั้งรัฐบาล คือผมมุมมองของผมที่ผมผมไม่ใช่นักการเมืองนะครับแต่ผมคิดว่า น่าจะคุยกันเงียบๆเฉพาะผู้นำพรรค ปิดปากให้สนิท
นะคะ
นักการเมืองทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเลือกตั้งโดยอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนเขารู้ว่าในการเมืองนี่มันไม่มีอะไรนิ่งหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จนกว่าจะโปรดเกล้าเรียบร้อยนะแต่อย่างว่านะทุกทุกคนก็จะอยู่ให้อยู่เฉยๆก็ไม่ได้
อืม อืม
และตัวพรรคเองเนี่ยนะครับต่อให้เป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งมาแล้วหรือพรรคที่ไม่ชนะการเลือกตั้งแต่ยังมีหวังอยู่เนี่ยไม่มีใครคุมได้
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยนักการเมืองเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษต้องมีการแสดงพูดแสดงความเห็นไม่งั้นประชาชนจะลืมชื่อครับ
อืม อืม
และสิ่งเหล่านี้นี่
อืม
ถ้าเราลดความขัดแย้งได้ก็น่าจะดีขึ้นอย่างตัวอย่างเมื่อวานนี้ก็ไม่เลวนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณนิมิตคะตัวอย่าง
อาจจะ อาตัวอย่าง
ตัวอย่างเมื่อวานอะไรนะคะ
ตัวอย่างเมื่อวานนี้นะครับเห็นไหมครับว่า ทั้ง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 แปดพรรคใช่ไหมครับ เขาก็ออกมาตกลงกันได้ชัดเจน
อ๋อประชุมกันแล้วก็มีการทำรูปหัวใจ
อ่า ภาพออกมาเอ้ยอย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยมันเหมือนกับมีฝนตกลงมาท่ามกลางไฟที่กำลังคุกรุ่นอยู่
อะไรเงี้ยเหรอคะเออ
ฝนก็ทำให้เย็นลงดูดีขึ้นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีได้เท่าไหร่นะครับตราบใดที่ยังไม่มีการโปรดเกล้าทุกอย่างมันเปลี่ยนได้แต่ตอนนี้
อืม
ภาพค่อนข้างดีแล้ว ซึ่ง
อ่า
บรรดาแฟนคลับกองเชียร์กองแจ้งทั้งหลายแหล่นี่ต้องคุมกันให้อยู่นะครับ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะคุมกองเชียร์คุม เอฟ ซี ให้อยู่นะฮะ
ถูกต้องครับ
อ่า เพราะว่าเพราะว่าบางทีดราม่าก็มาจาก เอฟ ซี ด้วยนะ <laughs> ที่
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับส่วนใหญ่จะเป็น
อ่าค่ะ
นะครับ
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยคือถ้าเกิดขืน อ่าปล่อยให้มันเป็นไปบอกว่าแบบเมืองไทยโอลี่หรือว่าสื่อสารไร้รูปแบบอย่างที่คุณนิมิตได้กล่าวไว้ในตอนต้นตะกี้เนี่ยค่ะว่า
ครับ
อ่าบ้านเราเนี่ยสื่อสารไร้รูปแบบเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบแบบแบบฉบับของคนไทยเท่านั้นเนี่ยนะเออเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคือถ้ามองไปที่ตัวบุคคลตัวฝั่งนักการเมืองเนี่ยไอ้ภาพลักษณ์ที่แสดงออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยจะจะมีผลผลเสียมีผลดียังไงอยากให้พวกเขาได้รู้ตัวด้วยค่ะคุณนิมิต
โอเคครับก็อาจจะไม่อาจจะไม่ชอบในสิ่งที่ผมจะพูดนะครับแต่ช่วยไม่ได้ครับเพราะผม
ไม่เป็นไรเราต้องสะท้อนความจริงค่ะ
ครับ ครับ ผมคิดว่า ภาพลักษณ์ของนักการเมืองบ้านเราเนี่ยนะครับ หาที่น่าเชื่อถือได้ยากมาก นะทุกคนก็ต้องปากกัดตีนถีบกันทั้งนั้นแหละครับจะปากกัดเพื่อนถีบนายหรือถีบพรรคอะไรก็แล้วแต่เลยครับ
อืม อ่ะ
ทุกคนไม่ค่อยเก็บอาการแต่อาจารย์ให้เป็นท่านผู้ทรงเกียรตินะครับ
เออ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับนักการเมืองพูดมาก นะ ไม่มีหน้าที่ก็อย่าพูด บางทีเรื่องอะไรเบลอๆชัดเจนก็ปล่อยออกไปนะทั้งที่ตัวเองไม่มีอะไรรับผิดชอบเลยถือว่าเป็นการ
อ่า
เสียมารยาทที่ ปล่อยประเด็นออกไปปล่อยปล่อยของออกไปผ่านสื่อมวลชนจะไปโทษเพราะไม่ลงถ้ามีข่าวลงไปเสร็จแล้วก็ไปโทษสื่อมวลชนซึ่ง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 ไม่ถูก
อ่า
ถ้าท่านไม่
ค่ะ
อ้าปากปล่อยออกมาแล้วสื่อก็จะไปลงได้ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่เป็นห่วงมากอย่าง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 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยที่ที่เป็นเรื่องที่ดีนะครับสิ่งที่จะต้องกังวลต่อไปก็คือว่าทำอย่างไรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
บรรดาพรรคที่เป็นผู้จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็จะต้องไปกำกับดูแลบอกตกลงกันเองว่าต่อไปนี้นะเราจะไม่ให้ข่าวอะไรที่มันแตกประเด็นนะอะไรที่เราไม่ได้ตกลงกันไว้กรุณาอย่าพูด
อือหือ อือหือ ค่ะ
นะซึ่ง ยิ่งพูดไปมันจะมันมันก็จะทำให้ เอ่อตอนนี้มันเย็นลงนิดนึงมันก็อาจจะคุคุขึ้นมาได้นะไม่งั้นภาพลักษณ์มันก็จะนัวนัวเหมือนกับว่านี่จะเข้าไปตั้งรัฐบาลเพื่อจะแย่งชามข้าวประมาณอย่างนั้นครับ
อ่าค่ะเพราะว่าตอนนี้เห็นหลายๆคนเนี่ยที่มีความรู้ก็ก็พูดกันอ่าดูจากสื่อกระแสหลักบ้างสื่อสังคมออนไลน์ว่าเหมือนกับว่าเป็นการ แหมยังไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเลยก็แย่งเก้าอี้กันแล้วอะไรนะคะก็เลยทำให้เป็นว่าเห็นเห็นธาตุแท้ของนักเลือกตั้งอะไรแบบนี้นะคะค่ะ
ใช่แล้วใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ นิ่งๆสักบ้างก็ดีครับนิ่งๆเก็บอาการไว้หน่อยก็ดีครับ
อือหือ ค่ะนะคะต้องนิ่งๆเก็บอาการไว้นะไม่งั้นภาพลักษณ์ก็จะยิ่งเสียไปอีกแล้วตอนนี้คุณคุณนิมิตมองว่าเหมือนว่า
ใช่ครับ
อาชีพนักการเมืองก็เป็นอาชีพที่มีความน่าเชื่อถือน้อยนะคะ
ครับ
อืม น่ะก็ย้ำกันไว้นะคะนักการเมืองทั้งหลายคุณทำอย่างไรที่จะให้คุณเนี่ยดูน่าเชื่อถือเพราะว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นอาชีพที่น่าเชื่อถือนะเพราะว่าเป็นนักการเมืองเสร็จแล้วเนี่ยก็คือคือหมายความว่าต้องรับผิดชอบต่อการบริหารประเทศนะซึ่งก็ประชาชนจะต้องเชื่อถือนะคะถึงจะทำให้ ทุกสิ่งอย่างออกมาดีผลลัพธ์จะได้ออกมาดีนะคะอ่ะทีนี้มาที่เรื่องคอนเทนต์ค่ะ
ใช่ครับ
คอนเทนต์เป็นเรื่องสำคัญนะในด้านการสื่อสารบอกว่า content is king ค่ะเอเป็นยังไงคะพรรคการเมืองเอฟ
โอเค
ซี ต่างๆกองเชียร์
สิ่งที่ออกมาเนี่ยชัดเจนคือว่าอย่างพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถบริหารจัดการ ในเรื่องคอนเทนต์ช่องทางสื่อสารออกไปของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแต่สิ่งที่เขาทำได้ดีมากกว่าคนอื่นก็คือว่าเขาสามารถสร้างให้กองเชียร์เขาเนี่ย
ค่ะ
ทำทำคอนเทนต์ขึ้นมาเองเอาไปขยายผล นะที่ที่ฝรั่งก็เรียกว่า
ค่ะ
user generated content นะครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญคือมันเป็นความรู้สึกร่วมไปด้วยพอร่วมปั๊บก็มีความรู้สึกว่าไอ้นี่มันพรรคของฉันนี่หว่างั้นฉันไอ้นี่มันคนของฉันนี่หว่างั้นก็ต้อง
อ๋อใช่ค่ะ อือหือ
กลายเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไปในตัวตรงนี้มันทำให้เกิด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 ไวรัลออกไป ทำให้สังคมเชื่อสังคมตื่นเต้นสังคมได้รู้ แต่ถามว่า จะเหมาะสมสักขนาดไหนเนี่ยนะครับก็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 ต้องไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่ดูเนี่ยนะครับบรรดาคอนเทนต์ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยพรรคที่ทำมากนะฮะกองเชียร์ที่ทำมากก็ทำ
อือหือ
ทำมาก มากซะจนบางครั้งนี่ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันของจริงหรือเปล่ามันเหมาะสมหรือเปล่าจัดฉากหรือเปล่าไอโอมาหรือเปล่าสร้างข่าวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูแล้วสังเกตนี่ใช่เลยจัดฉากนะแล้วแล้วส่วนใหญ่ก็จะ
อือหือ อืม ค่ะ ค่ะ
ใส่ความรู้สึกหรือใส่ไข่ลงไปด้วยบิดเบือนเพื่อสร้าง
<laughs> ใส่สีตีไข่
ทำให้ ใช่ไหมใส่ที่ไข่แล้วบรรดาผู้รับสารอย่างเราเนี่ยประชาชนอย่างเราถ้าถ้าถ้าอยู่ในวงการหน่อยก็จะเข้าใจแต่ประชาชนที่อยู่ข้างนอกนะครับ
ค่ะ
ข่าวลือมันทำให้ประชาชนสับสน นะครับ
อืมอืมค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจริงๆแล้วนักการเมืองนะหรือว่าพรรคต่างๆเนี่ยต้องมีการ
นั่นแหละครับ
ควบคุมเรื่องของคอนเทนต์เหมือนกันในการที่จะ สื่อสารเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์อะไรออกมานะคะทีนี้เป็นเพราะว่าควบคุมไม่ได้ตรงที่ว่า เอฟ ซี หรือว่ากองเชียร์ต่างๆแล้วก็เรามีช่องทางการสื่อสารนั่นก็คือโซเชียลมีเดียก็เลยทำให้มันโอ้โหมันก็ไปเร็วด้วยออกไปโดยที่กระจัดกระจายไม่เป็นรูปไม่เป็นก็เรียกไม่เป็นกระบวนท่านะก็
ครับ
ก็เป็นแบบนั้นอยู่ในขณะนี้นะแต่ว่าคอนเทนต์ในบริบทแบบนี้บริบทที่ที่คนรอคอยว่าใครจะได้เป็นนายกใครจะได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะอ่ะคนที่เรียกว่ามีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่า stakeholder เนี่ยควรที่จะ จะทำคอนเทนต์แบบไหนในบริบทแบบนี้คะคุณนิมิตคะ
โอ้อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับ
นะคะ
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นตอนตะลุมบอลกันอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยแต่แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า โดยเฉพาะพรรคการเมืองหรือคนที่ต้องการจะสื่อสารออกไปไปถึงประชาชนเนี่ย ควรจะพูดความจริง และความจริงเหล่านั้นต้องเป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ ความเห็นส่วนตัวกับความเห็นของพรรคความเห็นที่ได้รับการอนุมัติมาแล้วจากกลุ่มของท่านเนี่ย มันคนละเรื่องกับความเห็นส่วนตัวนะครับ ฉะนั้นความเห็นที่ออกไปเนี่ยมันจะต้อง
ค่ะ
คิดสื่อสารพูดออกไป อย่างระมัดระวังมีความเป็น
อืม
ที่ ต้องพูดถึงสิ่งที่ถูกต้อง ที่ที่ควรนะครับสิ่งเหล่านี้นักการเมืองกองเชียร์นักการเมืองจะต้อง ระมัดระวังมากเพราะว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับในขณะที่เลือกตั้งปีนี้สังเกตแล้วว่า พลังขอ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 งสื่อสังคมออนไลน์นี่สำคัญมากทีเดียวนะครับเพราะมันเข้า
ค่ะ
ถึงทุกที่อยู่ในห้องน้ำอยู่ในบ้านอยู่ในแบบมันติหมดมันทุกสื่อเข้าได้หมดนะครับดังนั้น
ค่ะ
ถ้าถ้าตราบใดที่เรายังเรายังมีการสื่อสารแบบที่ที่ที่ไม่จริงใจสร้างข่าวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับประชาชนอีกไม่ช้าเขาก็รู้ โลกมันกำลังเปลี่ยนครับงั้นผมเชื่อว่าประเทศเราเนี่ยเราต้องการนักการเมืองรุ่นใหม่แล้วเพื่อจะช่วยกัน
อ่า
สร้างสังคมยุคใหม่ให้ดียิ่งขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อไปครับ
อืม
งั้นความจริงดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะคุณนิมิตค่ะใน ด้านประชาชนผู้รับสารเนี่ยนะคะคุณนิมิตมีข้อแนะนำยังไงที่จะให้รู้ เท่าทัน นักการเมืองรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารด้านการเมืองในขณะนี้คะ
พูดไปก็คงไม่เชื่อแหละครับมันเป็นธรรมชาติของเราคนคนไทยเป็นคนรักใครก็รักจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เกลียดใครก็เกลียดจริงแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั่นคือว่าเสนอว่าพี่น้องประชาชนท่านมีสิทธิ์ที่จะ
นะคะ
เชื่อนักการเมืองของท่านเชื่อได้ รักใครก็ได้รักพรรคไหนก็ได้แต่เก็บไว้หน่อยอย่ารักหมดใจ
โอ้ ต้องเหลือความผิดหวังไว้บ้าง
เป็นนักการเมืองของท่าน ครับเพราะธรรมชาติของนักการเมืองเนี่ยนะครับไม่ว่า มากี่สมัยก็แล้วแต่นะครับนักการเมืองเนี่ยท่านเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ ท่านสามารถยืดได้และก็หดได้ แล้วแต่สถานการณ์และประโยชน์
ค่ะ
ดังนั้น ประชาชนอย่างเราต้องใจนิ่งๆฟังได้ชอบได้แต่อย่าเชื่อมาก
โอ้ค่ะฟังได้ชอบได้แต่อย่าเชื่อจนเกินไปใช่ไหมคะให้เหลือ ความผิดหวังหรือว่าให้เหลืออะไรนะไปตรวจสอบหรือยังไงให้คุณเหลือไว้บ้างเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ต้องครับครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะโอ้โหเป็นข้อคิดที่ดีจริงๆเลย ซึ่งเป็นข้อคิดปิดท้ายในช่วงนี้นะคะที่อาอาจจะมีเวลาน้อยไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าคิดว่าได้สาระมากมายแล้วก็ได้ข้อคิดสำหรับประชาชนอย่างเรารวมถึง ให้นักการเมืองได้มีโอกาสนะได้นำไป ขบคิดดูนะจากสิ่งที่คุณนิมิตได้พูดไว้นะคะเพราะว่าเป็นการตกผลึกจากทั้งประสบการณ์ทำงานและก็จากหลักการหลักคิดของคุณนิมิตวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับยินดีครับคุณหนูนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ